คลิปใหม่มาแล้ว
ข้ากำลังหารองเท้า ไฮ หิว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 คุณแม่รองเท้าสีดำหัวทองอยู่ข้างล่างใช่ปะ
แบบ
หิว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 
ก็คือเนี้ยเขาเป็นร้าน
โอ้ยสงสารรถ
กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็จะมีเหมือนกับเขาจะมาแบบเปิดหน้าร้านให้
หิวมาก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  รองเท้าดำอยู่ปะแม่
ลูกค้ามา ในร้านค่ะ
ดำหัวทองอ่ะอี
เขาก็จะให้ลูกค้าเข้ามาแล้วหนูก็ใส่ของใน
ในร้านของเขา
ถ้าเหงามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดง่าย
โอ้ยหิวมากหิวมาก
ให้คนที่อยากจะขายของขายกระเป๋าเนี่ย
อุ้ยว้าย
มาไลฟ์
มาไลฟ์ในร้านของเขาแล้วคนที่มาเนี่ยก็เอาเงินให้คุณเป็นทิป
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นป่ะ
เขาก็ไม่ได้ให้ค่ะนายจ้างแต่ว่า
มันเป็นดีไซน์ทุกคนจะตกใจ
เขาให้หนูเพราะว่าเขาก็
เขาแอบให้
ใช่ค่ะ
เพราะเราทำอะไรเขาถึงให้
นี่ป่ะ อือหือ
ก็คือช่วยแบบหยิบกระเป๋าพวกนี้หรือเก็บของจากโต๊ะที่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นสินน้ำใจใช่ไหมครับ
เอ้าติดไหม
ใช่ค่ะ
คุณแม่มีเข็มกลัดอันหนึ่งป่ะ
อ่าโอเคก็คือเขาให้คุณอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถูกไหมอ่ะแล้วคุณก็เลยม้วนๆแล้วใส่ไว้ในหลอด
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงใส่ไว้ในหลอดเพราะอะไร
อ่าตอนนั้นค่ะก็คือเหมือนกับนายจ้างไม่เคยให้หนูได้เบิกไม่เคยแบบเบิกเงินได้แต่ว่าเขาแบบถ้าหนูเบิกเงินหนู
สาบานว่าไม่เห็นจริงๆ
ตรงนั้นให้หมด
<laughs> มันไวมาก
นั้น
ไม้มันเป็นดีไซน์ไม่เป็นไร
มือหรืออะไรค่ะก็คือมันเป็นช่วงนี้ที่
<laughs> ไม่เห็นเพจ
อยู่ในมือหนูหนูก็กลัวเขาแบบว่ามาคิดว่าหนูขโมยเงินของเขาหนูก็เลยเอาเก็บซ่อนไว้
กูจะบ้ากับตัวเอง
อ๋อเอาซ่อนไว้
ก็คือสมมติหนูได้เงินมา100ถูกไหมเขาบอก100ต้องใช้ให้หมดห้ามติดตัว
ใช่ค่ะ
ก็คือเงินเนี้ยก็คือได้ทิปมาหนูก็กลัวว่าเขาเห็นแบบอ้าววันนั้นใช้เงิน100ไม่หมดเหรออย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยเอาไป
เชียบไปอัดอะไร
หนูก็เลยเอาไปซ่อนไว้
ซ่อนไว้
โอ้ย
แล้วก็เหมือนกับเขาอะก็ไปรื้อห้องของหนูที่หนู
ว้ายลืมลิฟต์อีกแล้ว คุณแม่ข้างล่างมีลิฟต์อยู่บอ
หนูต้องพยายาม
ไม่มี
ไล่เรียงแล้วก็บอกแล้วก็เล่าเหตุการณ์เองนะลูก
ไปรับรีโดนยึด
อ้าวจริงเหรอ
ไม่งั้นกลายเป็นว่าคนก็จะมาครหาพี่แก้ว
คุณแม่งั้น
ที่ไหน
พี่แก้วกับพี่ได้ว่า
หยิบกระเป๋าเครื่องสำอาง
เป่าเครื่องสำอาง
ค่ะ
นึกออกไหม
ก็คือ
ให้หนูเป็นคนเล่าเหตุการณ์เอง
เชื่อไหมเพื่อนมาบ้านสวยเปิงมะอ๋ออะไรกันเบิ้ลเหรอ
ตอนนั้นค่ะ
เพื่อนมาบ้านแล้วเพื่อนก็จอดรถไว้หน้าบ้านสรุปสตาร์ทไม่ได้ตอนนี้ข้ารถออกจากบ้านไม่ได้ข้าต้องนั่งรถไปทำงาน
ตรงเนี้ย ห้อง ไม่เคยเป็นห้องของหนูมาก่อน ค่ะแล้วหนู
เหนื่อยมาก
มีเสื้อผ้าพวกนี้อยู่ในห้องหลังนั้นห้องนั้นแล้วหนูก็ได้ติ๊บอันนี้มาหนูก็เลยมาม้วนเก็บไว้
จะบ้า เหนื่อยมากน้องเต้าหู
ซ่อ้นไว้ในพวกเสื้อผ้าค่ะแล้วก็เหมือนกับน้องได้ไปรื้อในห้องค่ะแล้วก็ได้เหนูเจออย่างนี้
คุณบิ๊กบอส
ไม่ได้เป็นเงินที่ขโมยมา ถูกไหมโอเคอันนี้คุณชี้แจงอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณต้องฟังทางคุณต่ายเขาพูดด้วยนะโอเคอีกมุมหนึ่ง
เห็นไม่ได้หรอเห็นอะไรอ่ะ
พอหมาชิวาว่า
เข็นไม่ได้หรอ
ถ้ามันเป็น
มันเข็นยังไงอะเนี่ย
ให้เงิน
แล้วก็คือบอกให้เอารถยก มาใช่ปะ ตลกสุด รถยกมาตอนเย็น
อันเนี้ยจะเป็นน้องหมาจะเป็นการกายภาพให้หนูเอาน้องหมาขึ้นบนที่
มันมีสีเขียว
ก็คือพาหมาจากที่ตรงนี้แล้วก็ไปส่ง
อะไรนะ สีเขียวอะไรหรอ
ก็คือจะกายภาพขาแล้วก็ส่วนข้าง
อ๋อไม่
หนูอยู่ท่านี้
หนูไปกองไง
จะจับหนูก็เลยต้องจับในช่วงคอแต่ไม่ได้จับแรงจับ
สีอะไรนี้ได้ปะได้ได้ได้ มันมีเห็นมีสีเขียวอีกอัน
มือ ไม่ได้ตบก็คือให้มันอยู่บนลูกกลอนอย่างเดียวค่ะ
มา
แล้วหมายความว่าไอ้กรณีที่หมาเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากหนูเหรอ
ก็คือหมาตอนที่เจ็บป่วยเนี่ยค่ะมันเป็นระยะเวลาตั้ง ประมาณ2 ปีกว่าได้แล้วค่ะ
อันนี้คือหมาก็ต้องไปผ่าตัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเขาเห็นที่เขาทำอะไร
2 ปีนั้นเขา ใช่หนูลงบันทึกประจำวันแต่ไม่ได้ตบตีอะไร ไม่ได้
เขาตบตีเขา เอาไอ้ไม้ตีหลังหนูนี่กี่ครั้ง
ตีราวๆ
ใครเอาอะไรตีกันอีกแล้ววะ
ไม่กี่หนคือหมายว่าแยกกี่วัน
แยกเป็นกี่วันคือแบบกี่วันตีทีอย่างเงี้ยเหรอคะ
โดนตีมา
เมื่อวานเหนื่อยมากทุกคนเมื่อวานตื่นตีห้ายมจากละครใช่ปะ
ที่โดนตีทั้งหมดอะที่
แล้วเมื่อวานก็
ได้อะทั้งหมด
งานทั้งวันเลยไปชุมนู่นไปชุมนี่เรื่องห้า
เกือบ100 ครั้ง
เพิ่งรู้ว่า
คือตีอย่างเงี้ยเกือบร้อย
การจะขายของในตอตอเนี่ย
เหตุการณ์มันกี่ครั้งเหตุการณ์
กี่วัน
ถ้าอาทิตย์หนึ่งก็
ประมาณ
กดจะเบล FC
3-4
จีน่าเฮียกดจะเบลนะ
อาทิตย์ละ
ฝากบอกด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ระยะเวลาประมาณกี่เดือน
ฝากบอกด้วยนะคะ
ตุลาถึง
ประมาณ
3 เดือน 3 เดือน
ว่าสู้ๆ
กุมภาใช่ไหม
ค่ะ
ถึงหนีมาหาคุณกันถูกไหม
เป็นกำลังใจให้นะคะชอบมากจังหวะเปิดตัวที่เขาทำคลิปมากับเชอเอมอะ
เพราะว่า ทางเพื่อนค่ะที่ตอนนี้ทำงานอยู่กับเขาค่ะได้บอกว่า เนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วนะวันที่10แล้วก็บอกว่าสืบสวนไม่เข้าสืบสวนตกของไปไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็ วันที่14หมายจับออกค่ะเพื่อนก็บอกว่าหมายจับออกแล้วให้หนูระวังตัวด้วยนะคะ แบบให้หนูระวังตัวนะแบบอย่าให้เขาจับได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนบอกว่ารอเพื่อน ได้ เหมือนกับเขาอะรอเรานะเดี๋ยวเราจะ
FC กดจะเบลไปเลยใช่ปะ
ช่วยแกเองอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
วันนี้ตรง CEO
คุณกันชี้
วันนี้ถ่ายงาน
ลองเคลียร์ตรงที่น้องเล่ามา
ยาสระผมเคลียร์
ครับก็น้องอ่ะก็หลังจากที่ทราบนะครับหมายจับเนี่ยมันไปที่บ้านของน้องด้วยส่วนหนึ่งเพราะ ว่าชื่อน้องเนี่ยมีทะเบียนบ้านอยู่ที่บ้านลูกจ้าง ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในประเด็นของการเรียนเนี่ยน้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยขอนายจ้างเรียนนะก็เลยมาอยู่ที่ทะเบียนบ้านหลังนี้นะครับหมายจับเนี่ยก็เลยส่งไปที่บ้านซึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเขาก็รับเขาก็เลยบอกน้องน้อง
ตอนนี้เขาประกวดไปถึงไหนกันแล้ว
เขาก็
จีน่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อะไรเลย
กับตำรวจอย่างที่อ้างหรือเปล่าก็เลยมาขอให้ผมช่วยผมก็เลยจะติดต่อไปครอบครัวน้องเนี่ย ครับ
นะครับแต่มันมีประเด็นเรื่องตำรวจด้วยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยว
มันมีอะไรเอ๊ะเยอะ
ไม่เดี๋ยว ว่าตรงนี้ผมถาม
นี่จีน่ากำลังจะไปถ่ายงานเคลียร์
เรื่องทองค่ะ
หนูไปเอาของเขามาหรือเปล่า
ทองค่ะมีทอง1 บาทค่ะเขาเคยเอาให้หนูไปขายให้เขาค่ะเขาบอกว่าจะเอาไปดำเนินคดีเรื่องของน้องที่ของเพื่อนที่อยู่ทำงานกับเขาปัจจุบันนี้ค่ะ
แล้วตอนที่เอาออกมาเราหยิบอะไรมา
เดี๋ยวไว้เลย
ตอนที่หนูหยิบออกมาคือหนูได้ขโมยบัตรประชาชนตัวเองออกมาจากนายจ้างค่ะ
โอ้ยหิว ตอนนี้จีน่าหน้าพังมาก
ไม่มีค่ะ
มีเนี่ยผื่นๆตรงเนี้ยกับตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่
น่าจะมาจากยีสต์ในขนมปังที่จีน่าเคยแพ้นะตอนนี้จีน่างด
คนใหม่
ของหวานหมดเลย
ไม่ได้โอเค คุยถึงต่ายบ้างครับแล้วบัตรประชาชนเขายึดไว้ไหมหรืออยู่
บัตรประชาชนเขายึดไว้ค่ะแล้วก็บัญชีสมุดบัญชีพวกนี้เขาก็ยึดไว้หมดค่ะ
เนี่ย แล้วเขาก็เชื่ออะไรไปแบบผิดๆ
โอเค ฟังคุณต่ายบ้าง พี่เดี๋ยวนะพี่
เลิศอะไรล่ะอย่างเพี้ยน
พี่นินนะพี่นินเข้ามาดูแลเคสนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วได้มีการพาไปทำอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็คือตรงเนี้ยเมื่อวานนี้ผมได้พาไปที่
FC กดชาเบลก็แปลกๆเหมือนกันนะ
ก็ได้ไปหารือกับผู้ใหญ่ที่ทางสภ.คือเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ติดตามในส่วนของว่าเรื่องมีการคืบหน้า ว่าเรื่องมีการคืบหน้า เรื่องมีการคืบหน้า
ผมว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมา
ในส่วนที่ไปแจ้งความได้ก็คือไปแจ้ง
ให้หนูรัก2,000
ทำร้ายร่างกาย ผมเพิ่งจะได้เข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ตามติดตามทางคุณกัน
คือตอนนี้เนี่ย
ที่การไปแจ้ง
ตอนนี้คือให้ตำรวจเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็สอบน้องนะครับ
มิสไทแลนเดีย
นะ ใครให้ก็ แนะนำกันได้นะครับแล้วก็
มาแล้ว
น่าจะทำ
เห็นปะ
นะครับก็อันนี้ประมาณน่าจะมาประมาณ3 ครั้ง ตอนนี้นะครับ
เห็นปะ
อันนี้คือคลิปที่กล้องวงจรปิดที่ถูกเปิดในชุดแรกต้องบอก
โอเค
นะ
แปลกเหมือนนางงามที่เชียร์ค่ะโอเคสบายใจละ
ในกล้องวงจรปิด
ขออนุญาตครับคุณต่ายครับเชิญชี้แจงคุณเลยคุณอันดับแรกเลยคุณขึ้นไปที่ตากแล้วก็ไปพาน้องเขาลงมานี่จริงไหมฮะหรือยังไงครับ
ไม่จริง
ฮะ
อ๋อ หลานพาย่า ไปหาเด็กอะไปหาค่ะแต่ว่าน้องคนนี้ไม่ได้พามาเขาติดต่อมาทาง
ให้เก่งมากเทนนี่
เฟซบุ๊กเพราะว่ายัง ญาติเขาอะทำงานอยู่กับครูมาก่อนประมาณ1
แคปบอ
ปี
อืม
แล้วทีนี้
ไม่ลงค่ะไม่ได้มี passion
ครับ
ด้านนี้แล้วถามไปเดี๋ยวก็จะโดนด่าอีก
อยาก จากบ้านค่ะ
อย่าถามเลยลูก
ที่ว่าสามีทำร้ายร่างกายก่อน
อืม
เดี๋ยวพี่ก็เธอเขาสาบอีก
แต่ว่าเป็นญาติกันก็เลยรับเอาไว้
อ๋อเป็นญาติของเด็ก
ค่ะ
จีน่าไม่ได้มี
คนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าส่วนมากอ่ะ
passion ในการตื่นมาแล้วแข่งกับเด็กแล้วอะนึกออกปะ
แม่ มากเลยก็แต่ก็ไม่
อ่ะแล้วคนนี้ไม่ดีเหรอครับ
คนนี้ก็ดีแต่ว่าคำว่าดีหรือไม่ดี
ไอ้จังเจอกินข้าวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ว่าพอเรียนต่อครูก็ส่งให้เรียนเลยก็คือส่ง
อืม
เลี้ยงเหมือนลูกอะเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่า
ก็ส่งให้เรียนเลยก็เขาไม่ได้วุฒิมาก็พาไปหาวุฒิที่สถานศึกษาเก่าอะไรเงี้ยเพื่อมาจัดเตรียมเรียน หนังสือต่อนั่นแหละค่ะ
โอเคครับหลังจากนั้นยังไงต่อฮะคุณจ่ายเงินเดือน6,000 บาทเนี่ย
อยากจะชี้แจงตรงเรื่องของเงินเดือน
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เงินเดือนอะที่บอกว่าไม่ใช่ว่าไม่เข้าบัญชีเพราะว่า มันเบิกเกินกันไปแบบว่าจำนวนเยอะ
น้อง ขอเลี้ยงดูแฟนกับเกาหลี
เช่นแม่จะสร้างบ้านแม่จะทำอะไร
อะไรเพีย ตั้งแต่แค่แบบไม่ธรรมดา
ก็ 50,000 30,000
น้องขอคือใคร
ทีนี้ก็
คือคุณแม่ของบีนี่ใช่ไหม
อะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วมันเหมือน
คือใครอะ
เบิกล่วงหน้า
อืม
แล้วก็เป็นการย้อนหลังเราก็จด
นั่นไงมีคนพิมพ์ว่าอย่าอ่านเหมือนรู้ว่าจีน่าอ่าน
ส่วน ค่าใช้จ่ายภายในบ้านเขาไม่มีอยู่แล้วรวมถึง ไอ้สบู่อาบน้ำอะไรที่ว่าเนี่ยคือ
ก็จริง
ทางเราซื้อให้หมดเพราะเรา
ๆปกติก็กินแค่เนี้ยค่ะก๋วยเตี๋ยว
เหมือน อยากจะให้ มีวงจรปิดในบ้านเหมือนกัน
มันหมู
โอเคคุณต่ายแป๊บหนึ่งนะพอดีแม่เขาอยู่ตรงนี้ด้วยผมถามแม่เขานิดนึงแม่ไปเอาเงินจากทางคุณต่ายเขา50,000บ้าง30,000บ้างไปสร้างบ้านจริงไหม
หนูเอาแค่
น้องขอคือใครหรอ
20,000ค่ะ
อ่า
เดือนมีนา ปี65ค่ะ
ปี65นะเอา 20,000นะ
แล้วก็30,000เดือนเมษาปี65
อ่า
แค่นั้นค่ะ
ก็เป็น50,000
ค่ะแล้วก็ขอคุยกับน้อง เจ๊แกก็ไม่ให้คุยด้วยค่ะ
เหรอ
แกหาข้ออ้างบอกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแบบว่าไม่ให้คุยกับน้องนะคะ
คุณต่ายทำไมถึงไม่ให้คุยกันนะแม่
น้องขอคือใครอ่ะ อันนี้ข้าไม่รู้จริงๆ
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะช่วงที่กำลังศึกษาอยู่อะที่ไม่ได้ให้คุยเพราะว่าตัวคุณแม่เองอะค่ะ ให้ต่ายคืนเงินให้เสร็จแล้วก็
โอนทางไหนครับ
โอนทางบัญชีธนาคารออมสินค่ะจากกสิกรไทยไปออมสินค่ะ
อืมอืมอืม
ตกลงคุณโอนเท่าไหร่กันแน่ครับทางนี้บอก50,000
มีสาม
ทางนี้ 20,000ครั้ง30,000ครั้งหนึ่ง
ตรงนี้แต่กำลังขอ statement อยู่ค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวยังไงแต่มาชี้แจงเพราะว่า แต่ก็ให้พี่การขอของหนูด้วยก็ได้ค่ะ
อืมฮะเดี๋ยวเขาเอามาเช็คก็จะทราบเชิญฮะเชิญครับแม่เอ้ย
เช็คเลยค่ะ
โอเคโดโนเจน
โอนผ่านธนาคารออมสิน
ตาย
แต่ว่าถ้าโอน50,000ไม่มีนะคะ
โอเคไม่เขาบอกว่าโอนเนี่ยมีเป็น30,000 20,000 50,000ใช่ไหม
30,000 20,000 30,000อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมี
ข้าขอกินผลไม้หน่อยนะ
50,000หรือเปล่า
รวมกันแล้วก็คือผลแรกที่เขาข
จ่ายรวมกันมากกว่า50,000ไหม
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะ
ข้าอดกินแป้งกับน้ำตาลแล้วตอนนี้
50,000ไหมที่ผมได้มา50,000พิสูจน์กันจาก statement นะครับเดี๋ยวก็จะรู้โอเค
ใช่ใช่
เพราะว่าหน้าผื่นขึ้นน่าจะอัดแป้งกับน้ำตาลเยอะเกินไป ข้าแพ้ไง
ซื้อที่ตอนที่เขา
คิดถึงปุ๊กปิ๊ก หลับ
โทรศัพท์มา
ทั้งวัน
ว่าจะไปทำหลังคาบ้านแต่ปรากฏว่า ไม่ใช่ค่ะมีแชทลูก
ใช่จีน่าแพ้
ให้
แต่คิดว่าตัวเองหายแล้วเพราะตอนกินอะสิวไม่ขึ้น
20,000
จีน่าหยุดกินไปประมาณ6 เดือนอะ
เพราะเขาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนหนึ่งที่ต่าง
ไม่ยงแชร์
แล้วก็โดนหลอกเอาเงิน
ใครคุยฮะตัวผู้หญิงตรงน้องบี
ก็จะเอาอะไรอีกวะ
น้องบีค่ะ
ลืม
น้องบีนะโอเคตกลงคุณคุยกับผู้ชายต่างประเทศไหม
ก็มีครั้งหนึ่งค่ะแต่ไม่เคยถึงจำนวนเงินที่เขาบอก
โดนหลอกเงินไหม
โดนค่ะแต่ไม่ถึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โดนหลอกไปเท่าไหร่
ทุกคนเดี๋ยวจีน่าไปแล้วจะไปเรียกรถก่อน
ใน พัสดุไปรษณีย์เพื่อ
ค่ะ
ให้แม่เขา
ทุกเดือนนะ
ไม่สามารถ
ทุกเดือนค่ะเขา
ขับรถออกจากบ้านได้
ใช่นะตกลงคุณจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ จ่ายแบบไหน
จ่ายเป็นเงินสดค่ะ
รถไหม
สดทุกเดือน
เพราะว่า
จ่ายเงินสดทุกเดือนนะเดือนละ
รถเพื่อนขวางอยู่
ตอนนี้
ข้าเลยต้องเรียกรถไปทำงาน
ตอน ถูกไหม
ถูกต้อง
คุณเคยเก็บเงินของเขาไว้ไหม
เก็บอยู่ 27,500 บาทค่ะตอนนี้
ตกลงคุณเขาเก็บเงินคุณที่คุณบอกมาตั้ง5 ปีเขาเก็บมาหมดเลยนะ
เก็บมาหมดเลยค่ะไม่เคยได้เงินค่ะจะมีเบิกใช้บ้างค่ะแล้วก็ ก็ถ้าสมมติว่าจะขอ ถ้าเขาพูดว่าส่งในพัสดุก็จะมีบ้างค่ะมีบางครั้งก็แค่1,000 เดียวค่ะเต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวเอาฟังง่ายๆอย่างนี้เงินเดือนหนู 9,000 หนูได้รับถึงมือหนูเนี่ยเท่าไหร่
ไม่เคยได้รับเลยสักครั้ง
เขาบอกไม่เคยได้รับ
ไม่เคยเลยแต่ว่าตัวของพี่ต่ายบอกว่า
เขาจ่ายเป็นเงินสดเดือนละ 9,000
ให้หนูเดือนละ 9,000 ทุกเดือน
ค่ะ
คือตรงนี้ไม่ตรงกัน
คุณต่ายมีหลักฐานไหมว่าคุณโอนให้เขาเดือนละ 9,000 ทุกเดือนน่ะ
แต่จ่ายเป็นเงินสดค่ะเพราะว่าเด็กมาเบิกตอน
คุณมีหลักฐานไหม
ทุกสิ้นเดือน เดี๋ยวจะมีจากบัญชีที่เขาจดไว้ด้วยค่ะ
เขานี่คือใครหมายถึงคุณบีนะ
ตัวบีค่ะ
เขาจดไว้
ถูกต้องค่ะ
และมีลายเซ็นเขาไหมหรือว่ามีชื่อเขาเขียนเองไหมหรือ
เป็นลายมือเขาค่ะ
เป็นลายมือเขานะ
ค่ะ
คุณเอามาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามาเพราะว่าวันนี้เห็นว่ามันฉุกละหุกเพราะว่าในเรื่องของคดีแต่ก็ยังเตรียมเอกสารอยู่
คุณแม่ว่าไงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกใช้เงินบริษัท มันคืออะไรครับ
อ๋อใช้เงินบริษัทไม่ใช่ใช้เงินบริษัทนะพี่เหมือนว่าเงินอ่ะเป็นค่าส่งของค่าอะไรอ่ะแต่
เนี่ยตีอยู่ขนาดนั้น
โนโนเจนเจอจีนะตัวจริงสวยตาแตกสวยโคตรเจอที่ไหน
เลยเขา
สวยจริงปะเนี่ย
รู้พี่การต้องไปดูบรรยากาศในบ้าน
แสดงว่าดูเนื้อเจนไม่ยอมเปิดกดตัว
รูปโต๊ะอาหารทำอะไรเขานอนกับต่ายเขา เอามือถือให้เขาเดี๋ยวนี้เลยแล้วให้เขากดรหัส ATM
เรื่องอะไรนะ
ต่ายก็ได้ว่าเขากดได้
ฮะ
ทำไมนะ
ทุกอย่างเขา
เรื่องไหน
คุณแม่ว่าอะไรนะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณโดโดเจนบอก
สวัสดีแล้วก็ดูเนื้อเจนบอกเจอจีน่าทำไมจีน่าไม่เห็น
คุณต่าย น้องเคยเอาโทรศัพท์
ไม่ใช่คนละคน
อ๋อ
โทรหา
คนอื่นพิมพ์
ทางครอบครัวแล้วคุณต่ายพาเขาไปแจ้งความไหม ตัวน้องเนี่ยเคยเอาโทรศัพท์ของทางคุณต่าย มาโทรหาทางครอบครัว แล้วก็คุณต่ายไปแจ้งว่าเขาขโมยของไป
ไม่ใช่ค่ะ
คุณแทนนี่วาย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าคุณกลับมาอธิบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรถกำลังมารับพอดีเลย5 นาที
บีพูดมา
อ๋อ
จะไปถ่ายงาน
เนี่ย
แม่กินให้หนูยัง
มันคนละเรื่อง
เป็นเรื่องค่ะ
มันสวนทางกันหมดเลย
อุ้ยมีเพื่อนแล้ว
นะ เอาพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ปิดมายัง
จะจัดลงล่างอ่ะ
คุณแปม คุณแปมสบายดีไหม มาเซ็นให้ เดี๋ยวค่อยทาลิป
กลับสู่รายการโหนกระแสคุณครับคือเคสนี้เป็นเคสที่แบบ
อ่ะ ค่อยทำ
น่าจับตามองนะเพราะว่ากันจอมพลังก็ไปช่วยเหลือทางฝั่งเคสนี้ออก
มีปากกาบอ
เดี๋ยวรีบให้
มานะครับเพราะเห็นตัวน้องเองเนี่ยก็มีร่องรอยบาดแผลถูกตีนะครับแล้วก็มีคลิปบางคลิปที่หลุดออกมาคุณผู้ชมครับโอ้โหมันตีแบบรุนแรงเหมือนกัน
ผู้รับเงินนะจ๊ะ
เดี๋ยวลองดูคลิปนะครับ
บริษัทไหนเขาเอาเนี่ย
เจ๊เคแหละ
เนี่ยฮะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ลักษณะเคี่ยนเดียว เหมือนนางทาส
หมดแรงอ่ะ
ไม่ว่ารถญาติเราปะ สีแดง
รถ พี่บู
อ๋อ
จอดแล้วก็อยู่คือเปิดไฟหน้ารถไว้ แบตหมด ตั้งแต่เมื่อคืนนี่กูต้องเรียกรถไปทำงาน
อืม อ๋อ
รถไหม
เลิศ
ผู้บออะไร เลขาสาวค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะ
โอเคไปลิฟต์ก่อนรถยังไม่มารับ เพื่อนจอดรถไว้หน้าบ้านแล้ว
นี่ตอนนี้
อันนี้รัวเลยอันนี้
เอาลองดู
ไอพี่บูจอดรถไว้
ให้จบ
ผู้บออ๋อ
น้องโอเคนะ
คุณแฟนคุณสบายดีไหมไม่เจอเลย เป็นยังไงบ้าง คิดถึงนะจ๊ะ
โอเค นะครับคือประมาณแบบนี้น้องโอเค
โอเคกูหาลิฟต์กูผู้หาลิฟต์ไม่เคยจะเจอ
มันจะได้แบบดำเนินรายการต่อได้โอเค
บายบายได้เลยคุณแฟน
ต่ายครับ เมื่อกี้ผมว่าคุณต่ายได้เห็นคลิปพร้อมๆกันคุณต่ายทำไมถึงขนาดนั้นด้วยครับ
อ๋อเจอละ
เพราะว่า อัน
แล้วเสื้อแม่เรียบร้อยไหมวันนี้
อะไรนะ
ใช้เรียบร้อยไหมเสื้อวันนี้
ขออีกรอบอะไรนะ
เสื้อใช้เรียบร้อยไหมคะ ชุดที่เราส่งมา
อยู่นี่
ใช้ยัง
เดี๋ยวกำลังจะไปใช้
อ๋อโอเค คุณสายเอ็น
เสื้อเธอเอาไปเปล่าเธอไม่เอาออกแต่ก็ลืม
อันนี้คืออะไรคุณแม่
รองเท้า
อ๋อรองเท้า
ยายมิ้น
หนูนึกว่า
ไม่เสื้อเขาเอาเปล่า แขวนอยู่นั่น ที่ส่งมา
เอาเนี่ยเขาว่าเขาจะกำลังจะเอาไปใช้ด้วย
อย่าลืมนะ
ชอบ
คุณอุ้มถามงานไปยังเฮียลอตตี้ก็ไม่เห็นเลยลิปเฉดคือเตย เตอ
And training together. So it definitely has been like
ได้แล้วมั้ง
super fun experience.
<laughs> ก็ต้องมาเจอค่ะ โอ้ยรถมายังวะ
ยัง
นี่เธอมาเพื่อให้ฉันเซ็นแค่นี้นะ
เหนื่อยแล้ว
เอ็นด
เธออยากออกูจากห้องมาตัวตู้
มึงดูเคลียร์ดิ
คืออะไรอ่ะ
รังแค ไม่โลทูค่ะไม่โลทูค่ะ โลทูไม่ไหวแล้วจริงๆแก่แล้วทุกคน
ใครซื้อตัวละคร
อย่าให้จีน่า ไทยร้อนไหมพี่ญี่ปุ่นตอนนี้หนาวมากอ่ะไปญี่ปุ่นหรอ อีดด้า ทุกคนตอนนี้น่ายมกับคำว่าละครมากเลย
ไม่สวยไหม
วันที่13นี้ก็คือ วันที่13นี้ก็คือ สรุปต้องทำไงครับต้องมาเจอค่ะ เราก็เพิ่งไปมา คลินิกอยู่ตรงหูกระจงคาเฟ่ค่ะพระราม3ลอง search ดูนะ
ไม่ได้ยินเลย
คิดถึงเลยเมื่อรอบก่อนที่มากับพี่อ๋อญี่ปุ่นใช่ไหม
อะไร บ้าน
สนุกปะรอบนั้นเอ้ยแต่ตอนนั้นเด็กมากอะเตอร์
เขาไม่ปิดอ่ะไม่บอก
ข้ามไปแล้วกันเนาะเรื่องในอดีต โคตรมัน บ้าบ้าบอๆตอนเด็ก
ที่เนี่ย ดังอะไรกันไม่รู้ปวดหัวเต็มไปหมด
ไว้เดี๋ยวถ้าไอรอนน่าจะเชิญนะ สรุปรถมาเอา มาตอนเย็น นี่ก็คือเรียกรถ คุณเสือไฟ นี่คือเรียกรถรอรถอยู่รถกำลังจะเข้ามารับ
เออเอกน่ารัก
พี่บูบอกว่า อู่มาได้ตอนเย็น
แล้วใครวางกุญแจไว้อะ
พี่บูแหละเขาหนูล็อก
ร้อนจีแม่ไรไปเห็นนะเมื่อเช้าอะ
หนูก็ลืมบอก
แม่ไรไปหยิบมาว่าร้อนจี
อ๋อไงยายพีทอ๋อ
อันนี้คือที่ฉันทยอยลงไปแล้วกำลัง
ได้เดี๋ยวฉันได้รี รอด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 คุณนารอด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 
นวดเลยเหรอ
หาลิฟไม่ใช้ นั่นเนาะ ที่แต่งหน้าแล้วลงมา
ตอนแหลยังอะ
บอกฟังบอกพี่บูแบบกด accept รับด้วยนะครับขอไปแล้ว <laughs> ติดตามไปแล้วเมื่อวาน
อ๋อโอเค
ปิ๊กมาเดี๋ยวเขาไม่เห็นน่ะเหยียบแบนตั้งแต่
เฮ้ยเห็นวะ
นู่น
แล้วลงมาได้ไงน้องอยู่นอนอยู่บนบ้านอ่ะ เบเบ้ทำแม่เร็ว
มานี่มา
เลิศภาษาไทย
ได้ยังวะ
เออเสียงดีไหม
โอ้เรื่องนี้ เกือบตาย
อย่าบอกนะมีอยู่ตอนแล้วก็ขาดหายไปอีก
แต่รำคาญอีนางเอกมาก สวยมากครับ คุณอาชีต คุยอัน คุยอัน how are you?
มันเคี้ยวเหรอลูก
How are you?
เมื่อไหร่เจอขุยอันอะ
CEO มา
ถ้าขุยอันมาบ้านชาลีขอไปบ้างนะจะได้ไปดูตัวเขา
My mom wanna see you นะขุยอัน My mom love you so much. My mom like you.
ขนปุ๊กปิ๊กเหรอลูก
มาแล้วปะทุกคน bye bye นะ
ตัวสีขาว
เธอก็ถือโทรศัพท์ไปไลฟ์เลย
โอเค
มาเอามีอะไรขนบ้างจะขนช่วย
ไปยังไงเนี่ย
แค่นี้แหละ
คนเดียวอ่ะมีคนช่วยไหม
รองเท้านี้ด้วยปะ
มีคนช่วยเธอไหมอ่ะ
ใช่ นัททิว
อ๋อไม่จะให้ปิ๊กปุ๊กปิ๊กไปช่วย
จริงๆเลนมี มาเร็ว คุยอัน My mom like you so much.
Say hello.
โอเค meeting นะ bye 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 คุยอัน bye bye.
ต้องใส่ถุงไหมแม่ไม่เอา
นี่ด้วย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ